เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของพิชคณิตของฟังก์ชันอ่ะมาดูกันพิมพ์มาให้เรียบร้อยง่ายมากสบายมากนิยามคือกำหนดให้ f และ g เป็นฟังก์ชัน f บวก g f ลบ g f คูณ g f หาร g เป็นฟังก์ชันซึ่งกำหนดโดยถ้า f บวก gx มันก็คล้ายๆว่าเอา x เข้าไปเป็น fx บวก gx โอเค f ลบ gx ก็คือ fx ลบ gx โอเค f คูณ gx ตัวนี้จุดก็คือคูณเนาะเป็น fx คูณ gx f หาร g แล้วก็ x มันก็คือ fx หาร gx ซึ่ง gx ต้องไม่เท่ากับศูนย์ด้วยโอเคเนาะก็คือส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้ ข้อควรจำนี่โดเมน f บวก g เท่ากับโดเมน f ลบ g เท่ากับโดเมน f คูณ g เท่ากับโดเมน f intersect g ก็คือว่ามันต้องมี x เหมือนกันนั่นเองโอเคป่ะมันถึงจะหาค่าได้โดเมน f หาร g เท่ากับโดเมน f intersect โดเมน g แล้วก็ x โดยที่ gx ไม่เท่ากับศูนย์ด้วยซึ่งบางคนก็งงมีวิธีจำง่ายกว่านี้ไหมมีครับนี่ให้ทริคของพี่ไปพี่เบิร์ดทริคครับจำง่ายนิดเดียวไม่ต้องจำเป็นรูปนี้ก็ได้งงใช่ไหมให้จำว่า x ตรงชัก x ลงมา y จับบวกลบคูณหารได้เลยโอเค x ตรงชัก x ลงมา y จับบวกลบคูณหารได้เลยเป็นไงง่ายไหมง่ายดูทำยังไงและเอาไปไปเป็นประโยชน์ยังไงดูนะ x ตรงชัก x ลงมา y จับบวกลบคูณหารได้เลยแล้วก็มาดู f บวก g f ลบ g f คูณ g f หาร g ดูอันแรกครับ x ตรงชัก x ลงมาหนึ่งตรงกันชักหนึ่งลงมาโอเคปะซึ่งไอ้ตัวนี้มันมันเอาไปแทนตัวนี้มันก็คือโดเมน f intersect โดเมน g นั่นแหละ intersect ก็คือซ้ำกันเห็นไหมแต่เราไม่ต้องไปใช้โดโดเมนหรอกมันดูวุ่นวายเราก็บอกว่าอ๋อ x ตรงเห็นไหมหนึ่งมันตรงชัก x ลงมา y ตัวนี้คือ x y ถูกปะ y จากบวกลบคูณหารได้เลยถ้าตัวนี้บวกเราก็เอาไปบวกกันครับสองบวกกับลบสามก็กลายเป็นลบหนึ่งเนี่ยได้แล้วคู่หนึ่ง x ตรงชัก x ลงมาสองตรงกัน y จากบวกลบคูณหารตัวนี้บวกก็คือได้ห้า สามตรงชักสามลงมาจับบวกกันก็คือลบสอง สี่กับห้าไม่ตรงกันก็ไม่เอาจบแล้วได้ f บวก g โอเคปะต่อมาครับ x ตรงชัก x ลงมาก็คือหนึ่งตรงเห็นปะ y จับบวกลบคูณหาร f ลบ g ก็สองลบกับลบสามลบลบเป็นบวกก็คือสองบวกสามคือห้าโอเคสองตรงสองลบสามคือลบหนึ่ง สามตรงลบสองลบศูนย์ก็คือลบสอง F คูณ G อ่ะคูณกันก็คือหนึ่งตรงสองคูณลบสามคือลบหก สองตรงอ่ะคูณกันสองคูณสามคือหก ตัวนี้หกนะ สามตรง คูณกันก็คือศูนย์ โอเคเรียบร้อย ต่อมา f หาร g อ่ะหนึ่งตรงก็หารกันก็เป็นสองหารลบสามคือลบสองส่วนสาม สองตรง สองหารสามก็คือสองส่วนสาม สามตรงไหมสามตรงแต่ว่าอะไรครับถ้าเราเอาลบสองหารศูนย์มันเป็นไงหาค่าไม่ได้ เมื่อหาค่าไม่ได้ปุ๊บเห็นไหมเขาบอกว่า gx ต้องไม่เท่ากับศูนย์ก็คือส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้ส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้เราก็เลยบอกว่าไม่เอาจบแล้วแค่นี้พอ โอเคเนาะโอเคเนาะเพราะว่าถ้าเราเอาลบสองหารศูนย์เนี่ยมันหาค่าไม่ได้ไอ้คู่ดับนั้นก็ก็ใช้ไม่ได้ก็ต้องตัดทิ้งไป โอเคอันนี้ง่ายๆเนาะ ต่อมาเรามาดูข้อสอบบ้างว่าข้อสอบออกอย่างไรได้บ้างอันนี้เป็นข้อสอบ N เก่าเนาะดูครับ ให้ f มา ให้ g มาโจทย์ถามว่า สาม เอฟ แล้วก็ f คูณ g ทีนี้เราไปหา สาม เอฟ ก่อน สาม เอฟ เนี่ยมันคืออะไร จริงๆมันก็คือ f บวก f บวก f อะเนาะ หรือว่าเอาสามเข้าไปคูณได้เลย x ตรงชัก x ลงมาก็คือ a เห็นไหม y จับบวกลบคูณหารได้เลยถ้าเราเอาสองไปบวกสองบวกสองก็คือสองบวกกันสามครั้งก็คือหกถูกปะ แต่เราบอกว่าแบบนั้นมันช้าเราก็เลยเอาสามเข้าไปคูณสองเป็นหกได้เลยเหมือนกันโอเคไหม b ล่ะ x ตรงชัก x ลงมาเอาลบเอาสามเข้าไปคูณเป็นลบเก้า x ตรงชัก x ลงมาเอาสามเข้าไปคูณเป็นลบสาม ได้ สาม เอฟ เรียบร้อยครับ โอเค ต่อมา f คูณ g f คูณ g f อยู่นี่ g อยู่นี่ถือว่า x ตรงชัก x ลงมา a ตรงกัน คูณก็จับสองไปคูณก็จะเป็นลบสี่ สองคูณลบสองเนาะ x ตรงชัก x ลงมา b เหมือนกัน จับไปคูณครับก็เป็นศูนย์ โอเค c อ่า c เหมือนกันอ่า c ลบหนึ่งคูณหนึ่งก็คือลบหนึ่ง ได้แล้วครับ f คูณ g ตัวนี้เป็น สาม เอฟ เพราะฉะนั้นแล้ว สาม เอฟ ลบด้วย f คูณ g เหมือนเดิม x ตรงชัก x ลงมา a ตรงกัน และจับอะไรจับมาลบกันถูกไหมหกลบกับลบสี่ลบลบเป็นบวกคือหกบวกสี่คือสิบ โอเคไหม ต่อมา b ตรงกันชัก b ลงมา x ตรงชัก x ลงมา แล้วจับลบกันก็คือลบเก้า C ตรงชัก C ลงมาจับลบกันลบสามลบกับลบหนึ่งก็เป็นลบสามบวกหนึ่งคือลบสอง ตัวนี้คือ c แล้วก็ลบสองเนาะแล้วก็ปิดปีกกาให้มันไปก็จบตอบแค่นี้แหละ อันนี้ง่ายๆพิชคณิตแบบอะไร คู่อันดับถูกปะคู่อันดับก็ไม่มีอะไรง่ายๆ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูแบบสมการกันครับแล้วก็ไปดูโจทย์ว่าโจทย์ออกอะไรได้อีก ต่อไปดูสมการครับสมการเขาก็ให้ fx มาให้ gx มาหลักการก็อารมณ์คล้ายๆเดิมอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเอาไปใช้อะไร เอาไปใช้บวกลบคูณหารได้ทั้งนั้นเลยโอเคป่ะถ้าเป็น f บวก gx เมื่อกี้เราก็บอกไปแล้วมันคือ fx บวกด้วย gx ถูกป่ะมันก็คืออะไรเนี่ย root x ลบสาม fx ถูกป่ะบวกด้วย gx ก็คือ root x เท่าไหร่เท่ากันโอเคเนาะ fx ลบ gx ก็เป็นเนี่ย fx ลบ gx ไม่มีอะไรถูกป่ะเหมือนเอา x เข้าไป มันก็เป็น root x ลบสาม แล้วก็ลบ root x โอเคตัวนี้ f คูณ gx ก็คือ fx คูณ gx นั่นแหละ เราก็จับคูณกัน อ่ะคูณกันเนาะ โอเค f หาร gx ก็คือ fx หาร gx แต่มีเงื่อนไขก็คืออะไรครับ gx ต้องไม่เท่ากับศูนย์ด้วย โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับ อ่ะเท่ากับก่อนเนาะ gx ไม่เท่ากับศูนย์ ก็จะได้อะไรก็จะได้เป็น root x ลบสามหารด้วย root x นั่นเอง ตัวข้างล่างไม่เท่ากับศูนย์ก็คือ root x ไม่เท่ากับศูนย์นั่นเอง ก็คือ x ไม่เท่ากับศูนย์นั่นแหละโอเคเนาะไม่มีอะไร มาดูข้อสอบกันดีกว่าถ้าน้องทำข้อนี้ได้ เอ็น ซี เจ็ด ได้เลยบอกว่าน้องเข้าใจแล้วแหละ อ่ะ ย้ำไปย้ำไป fx คือตรงนี้ gx ลบหนึ่งคือตรงนี้ เมื่อ abc เป็นค่าคงที่ถ้า fx เท่ากับ gx เมื่อ x เท่ากับหนึ่งกับสองหมายความว่าอะไรก่อนตัวนี้ ถ้าเป็นหนึ่งแสดงว่า เอฟ หนึ่ง ก็เท่ากับ จี หนึ่ง ตัวนี้หมายความว่า เอฟ หนึ่ง เท่ากับ จี หนึ่ง ถ้าเป็นสองก็คือ เอฟ สอง เท่ากับ จี สอง เราต้องค่อยๆแกะตัวนี้ออกมาเห็นปะ ตัวนี้แอบบอกตัวนี้มา โอเคเนาะ f บวก จี หนึ่ง หมายความว่าอะไรตัวนี้มันก็แอบบอกว่าอ๋อ เอฟ หนึ่ง บวก จี หนึ่ง เท่ากับแปดนะ แอบบอกตัวนี้มา ต้องค่อยๆแกะ ตัวนี้โจทย์มันถามอะไรกันแน่โจทย์มันถามว่า f เจอ o ปุ๊บเปิดวงเล็บ g inverse สิบหกเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ โอเคแสดงว่าขั้นแรกต้องปลดหา g inverse สิบหก ตรงนี้ก่อนถูกป่ะได้เท่าไหร่เท่ากัน โอเคไหมอ่า แต่ว่าข้อนี้ที่มันยากเนี่ยคือมันติดตัวแปร a b c มันเลยยากแต่ว่าเกินความสามารถเราไหมไม่เกินไม่เกินสบายๆอ่ะมาดูกันครับ อันแรกเราบอกว่าไอ้ตัวนี้มันคือ g ไม่ x ถูกป่ะ x ลบหนึ่ง หก x บวก c g ไม่ x หา gx เราเรียนไปแล้ว เป็นไง ระบบหรือต่างระบบ ระบบคืออะไรครับ ระบบพิเศษ invert หน้าลง x หลัง หกคือหก เจอ x ปุ๊บเปิดวงเล็บไว้ แล้วก็บวก c invert เอา x ตั้งย้ายข้างลบหนึ่งย้ายมาบวกหนึ่งครับ โอเคไหม ตัวนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับ หก x บวกหกบวก c ได้ gx ออกมา โอเคไหมอ่ะเก็บเอาไว้ โอเค ต่อไป ต่อไปเป็นอะไรต่อ fx คือตรงนี้ถูกป่ะทำอะไรได้ไหมเนี่ย เออทำอะไรก็ไม่ได้ถูกป่ะ แต่เรารู้ว่าอะไรนะ fx เท่ากับ gx fx คือตรงนี้ fx เท่ากับ gx fx คือ ax กำลังสองบวก b เท่ากับ gx คือ หก x บวกหกบวก c ถูกป่ะ เท่ากันเมื่อไหร่อ่ะ เท่ากันเมื่อ x เป็นหนึ่ง ถ้า x เป็นหนึ่งก็จะได้ตัวนี้เป็นหนึ่งถูกป่ะ f หนึ่งเท่ากับ g หนึ่งแสดงว่าเอาหนึ่งเข้ามาแทนครับ ก็จะกลายเป็นอะไร เมื่อ x เท่ากับหนึ่งก็จะได้เป็น a บวก b เท่ากับเอาหนึ่งเข้าไปแทน จะเป็นหกบวกหกคือสิบสองก็จะเป็นสิบสองบวกสี่โอเคป่ะ อันนี้เป็นสมการที่หนึ่งถ้า x เป็นสองครับ x เป็นสอง f สองก็จะได้เท่ากับ g สองถูกป่ะ ก็จะกลายเป็น สี่ เอ บวก b ถูกไหมโอเค เป็นสองปุ๊บเป็นสิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวก c ครับ เป็นสมการที่สองโอเคป่ะ พี่เบิร์ตบอกว่าอ้าว b กับ c มันเท่ากันแล้วนี่ จับสมการที่สองลบสมการที่หนึ่งซะเลย ลบกันปุ๊บมันกลายเป็น สาม เอ ครับ b เจ้า c เจ้าก็กลายเป็นสิบแปดลบอ่าสิบสองก็จะเป็นหกเพราะฉะนั้นได้ a ออกมาก็คือสองได้แล้วตัวหนึ่งโอเคป่ะ a ออกมาเป็นสองเรียบร้อย โอเค ต่อไปเราได้ เอฟ หนึ่ง บวก จี หนึ่ง เท่ากับแปดเนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เอาอีกสีหนึ่งเขียนนะ ถ้าเป็น เอฟ หนึ่ง เราจะได้อะไร อ่ะ เอฟ หนึ่ง บวก จี หนึ่ง เท่ากับแปดนะ เราลองดูอ่ะพี่เบิร์ดโยงมาตัวนี้ปื๊ด เอฟ หนึ่ง เอาหนึ่งเข้าไปแทนได้เป็น a บวก b โอเคป่ะ บวกด้วย จี หนึ่ง ครับ จี หนึ่ง gx อยู่ตรงนี้ จี หนึ่ง เอาหนึ่งเข้าไปแทนกลายเป็นสิบสองบวกสี่เท่ากับแปดโอเคป่ะ a เนี่ยคือสองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือ b บวก c ครับอ่า b บวก c ปุ๊บ ตัวนี้รวมกันเป็นสิบสี่ถูกป่ะ ย้ายไปลบแปดลบสิบสี่ก็คือลบหกได้สมการที่สาม โอเค อ่า b บวก c เท่ากับลบหกนั่นเอง โอเคไหมอ่าทำไงต่อ เออทำไงต่อครับ แก้ต่อไหมแก้ต่อทำยังไงดี นี่ไง ถ้าเราเอาตรงเนี้ย a เข้าไปแทนตัวนี้คือสองถูกป่ะ ย้าย c ไปลบน้องจะได้เป็น b ลบ c ถูกป่ะ ตรงนี้เป็นสองย้ายไปลบครับสิบสองลบสองก็จะคือสิบได้เป็นสมการที่สี่ โอเคป่ะ จับบวกกันอ่ะถ้าจับบวกกันน้องก็จะได้เป็นอะไรครับได้ สอง บี เท่ากับสี่ b ก็จะได้เท่ากับสอง เอาสองเข้าไปแทน ย้ายไปลบ c น้องก็จะได้เท่ากับลบแปด เนี่ยเพราะฉะนั้นจบแล้วครับ a b c น้องเรียบร้อย โอเค สิ่งที่เราได้ก็คืออ่ะเขามาเขียนข้างบนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้ fx ออกมา fx a คือสองก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองมองเห็นไหม สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก b b เราก็คือสองเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นบวกสองแบบนี้ โอเคป่ะ fx ก็เรียบร้อยครับ ต่อมาอะไรต่อ gx อ่ะ gx ก็ต้องไปดูตรงนี้ เราเป็น หก เอ็กซ์ บวกหกแล้วก็บวก c c แล้วคือลบแปด เพราะฉะนั้น gx ก็กลายเป็น หก เอ็กซ์ บวกหกลบแปดก็คือลบสองครับมองเห็นเนาะบวกหกลบแปดก็คือลบสองแสดงว่า gx คือ หก เอ็กซ์ ลบสองครับ โอเค โจทย์อยากได้ตัวนี้เราต้องปลด g inverse สิบหกก่อนอ่ะ g inverse สิบหก โอเคป่ะระบบหรือต่างระบบครับต่างระบบก็เท่าหลังแทนหน้า กลายเป็น หก เอ็กซ์ เท่ากับสิบแปดถูกป่ะ x ก็คือเท่ากับสาม แทนออกมาก็จะคือสามได้เลยโอเคป่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เหลืออะไรครับเหลือ เอฟ สาม โอเค เอฟ สาม เอาสามเข้าไปแทนก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยสามกำลังสองคือเก้า เก้าคูณสองคือสิบแปด สิบแปดบวกสองคือยี่สิบนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือยี่สิบครับผม ยากไหม เออมันก็ยากเหมือนกันนะข้อนี้นะ ยาวดียี่สิบตอบข้อสี่ครับ โอเคป่ะถึงบอกว่าถ้าทำข้อนี้ได้บอกเลยว่าน้องเข้าใจแล้วแหละเพราะข้อนี้เนี่ยคิดหลายรอบมากนะโหหา gx ออกมา หา fx ออกมากว่าจะแก้สมการได้ถูกป่ะโอเค ก็ค่อยๆดูนะใครไม่ทันตรงไหนก็ pause ไว้แล้วค่อยๆลองทำครับใครมีเอกสารเนี่ยบอกว่าสบายมากใครไม่มีอยากได้ก็กดสั่งซื้อตามรายละเอียดข้างล่างนั่นแหละตามที่แจ้งไว้ไม่มีอะไรสบายๆต่อมาครับกำหนดให้ฟังก์ชัน f และ g ดังนี้ให้ fx มา fog มาถามว่ากราฟของ y เท่ากับตัวนี้มันก็คืออะไรตัวนี้มันก็คือ fx บวก gx ถูกปะ ตัวนี้มันก็คือ fx บวก gx อืม เราก็ไปแก้ตัวนี้ก่อนไง ให้ fx มารู้ตัวใหญ่ fog มา แต่ตัวเนี้ยมันเป็น fog ยังไม่ x โอเคไหม fog ยังไม่ x เราก็ต้องไปหา fogx ออกมาก่อน fogx ระบบหรือต่างระบบ ระบบเป็นไง invert หน้าลง x หลัง มี x ก็เอา x ตั้งย้ายข้างครับ เอา x ตั้งย้ายข้าง ลบหนึ่งก็กลายมาเป็นบวกหนึ่งแล้วก็บวกห้า อ่ะลงมาข้างล่าง fogx สองคือสองกระจายให้เร็วเป็น x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่ง กระจายเข้าไปครับ ตัวนี้ปิดแบบนี้ก็ได้ ลบ สี่ x ลบสี่ลบสี่บวกห้าก็คือบวกหนึ่ง สอง x กำลังสองครับ บวกด้วย สี่ x แล้วก็ไปลบตรงนี้ก็เจ้ากันไป หายไปนะวะ บวกสองแล้วก็บวกหนึ่งก็เป็นบวกสามครับ ได้ fogx แล้ว โอเค แล้วเราก็ไปใช้อะไรครับ ตัวเล็กอยู่ซ้ายตัวใหญ่อยู่ขวา fx คือตรงนี้ถูกปะ ตัวเล็กอยู่ซ้ายก็เป็น สอง x ลบหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่ขวา สอง x กำลังสองแล้วก็บวกสาม ตรงอะไรครับ ตรงหน้าจับเท่า แล้วคิดว่า x เป็นคนละตัวกัน โอเค เพราะฉะนั้นไอ้ x กลมๆก็จะเป็น สอง x กำลังสองบวกบวกสี่ถูกปะพอย้ายหนึ่งมาบวกสี่แล้วก็หารสองครับ ก็กลายเป็นได้ gx ออกมาเท่ากับ x กำลังสองแล้วก็บวกสองนั่นเอง โอเคไหมโอเคปะ เพราะฉะนั้นเราบอกว่า อ๋อ y นี่ y ก็จะได้เท่ากับ fx บวก gx fx คือ สอง x ลบหนึ่ง บวก gx คือ x กำลังสองบวกสองเพราะฉะนั้นค่า y ก็จะได้เป็น x กำลังสองแล้วก็บวก สอง x แล้วก็บวกหนึ่ง ได้แล้วครับ ตัวนี้คือ y ตัวนี้คือค่า y ถูกปะ โจทย์บอกว่าอะไร กราฟผ่านจุดจำได้ไหมกราฟผ่านจุดเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์เลยเอาจุดไปแทนสมการสมการต้องเป็นจริงน้องจดไปเองนะเอาจุดไปแทนสมการสมการต้องเป็นจริง พี่เบิร์ดก็เลือกมาจุดหนึ่งครับ เอาจุดสองลบหนึ่งก่อน เอาจุดไปแทน สมการต้องเป็นจริง อ่าแสดงว่าตัวนี้คือ y เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x แล้วก็บวกหนึ่งถูกป่ะจุด นี้เอาจุดเข้ามาแทนครับ y เนี่ยคือหนึ่ง x เนี่ยคือลบสองลบสองกำลังสองคือสี่ถูกป่ะ แล้วก็ลบสองตัวนี้ก็เป็นลบสี่บวกหนึ่งก็เจ้ากันหนึ่งเท่ากับหนึ่งจริงไหม หนึ่งเท่ากับหนึ่งจริงก็เป็นจุดอยู่บนสมการได้เลยครับตอบข้อ หนึ่งครับผม ข้ออื่นน้องลองไปแทนมันก็จะไม่จริงนั่นเองเนาะข้อนี้เขาบอกว่าคิดมาเยอะและใจดีหน่อยให้ช้อยอยู่ข้อหนึ่งก็เป็นไปได้โอเคเนาะก็เรียบร้อยครับคณิตศาสตร์คิดลัดขั้นเทพโอเค ไม่ยากเนาะ Magic Math by พี่เบิร์ดทุกสูตรลัดมาจากวิธีจริง วิธีลัดที่ดีที่สุดคือจำได้ใช้เป็น เน้นมันทุกรอบเลย เพื่อให้เห็นความสัมพันธ์แล้วก็ไม่ลืมประโยชน์ของวิธีจริงนั่นเอง โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาลุยเรื่องโดเมนแล้วก็ range ต่อครับผม เราต้องเรียนแล้วก็พยายามพัฒนาไปข้างหน้าเรื่อยๆนะ อย่าอย่าเป็นประเภทว่าได้หน้าแล้วลืมหลัง ได้ สูตรลัดใหม่ๆ แล้วลืมสูตรลัดเก่าๆ ไม่มีประโยชน์เพราะว่าจะเห็นว่าบางส่วนเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน โอเคเนาะพี่เบิร์ดก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนครับ ใครมีเพื่อนที่ยังไม่มี โอกาสเรียนกวดวิชาก็สามารถมาเรียนในตรงนี้ได้เลยครับผมโอเค ที่เน้นย้ำอยากให้มีเอกสารเพราะว่าเราจะได้จดได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง แล้วก็ทำไมถึงต้องให้น้องสั่งซื้อ เพราะว่าถ้าให้ไปฟรีๆเนี่ยมันเหมือนการที่เราไม่รู้จักลงทุนอ่ะไม่ลงทุนเราก็จะไม่เห็นคุณค่าของมัน แต่ถ้าเราได้เริ่มลงทุนอะไรไปเหมือนเหมือนคนเอาของมาให้เราสักอย่างเนี่ยเราจะไม่เห็นคุณค่าหรอกแต่ถ้าเราได้ซื้อมาไม่ว่าจะเป็นกี่บาทห้าบาทสิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยเราจะเห็นคุณค่าของมันนั่นเองโอเคครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับผม
จบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝาก ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆ น้องๆ อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊งๆ เพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่ มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันที น้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องอ่าพี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน ขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้ เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอก ไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆ นึกถึงเต่าครับ ขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่า แล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับ ขอให้มีความสุขในทุกวันครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ